ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
สิ่งที่เราจะตั้งใจทำความดีต่อไป หรือทำที่ผ่านมา กระทั่งในปัจจุบันนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่จะติดตามตัวเราไป เป็นผังสำเร็จ ข้ามภพข้ามชาติกันไป ที่จะไม่มีผลนั่นเป็นไม่มี ไม่ว่าจะเป็นความดีหรือความชั่วก็ตาม เพียงเล็กน้อยก็มีผล แต่เราความดีที่เราทำนั้นมันยิ่งใหญ่ ย่อม ได้ผลอย่างมหาศาลทีเดียว เพราะฉะนั้น ใครจะว่าเรางมงายนะ อย่าไปหวั่นไหว อย่าไปเชื่อ บุคคลนั้น ซึ่งศีลห้าก็ยังไม่บริบูรณ์ ให้เชื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ ได้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ได้บรรลุความสำเร็จ ของการสร้างบารมี ได้ถ่ายทอดคำสั่งสอน สืบต่อเนื่องมาถึงเรา สิ่งที่เราได้ทำอยู่นี้เนี่ย คือสิ่งที่เราได้เดินตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บัณฑิตนักปราชญ์ ในการก่อนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตรงข้าม กับคำว่างมงาย ก็คือ ดวงปัญญาอันบริสุทธิ์ ที่ เกิดขึ้นมา ด้วยจิตที่เป็นกุศลของเรานะจ๊ะ มีสิ่งทดสอบ ว่ากำลังใจของเราเนี่ยจะเข้มแข็ง จะสูงส่งเพียงไร พร้อมที่จะนำพาวิชาธรรมกายไปสู่ชาวโลกไหม ที่ผ่านมานั้น เป็นเครื่องยืนยัน ว่าลูกหลวงพ่อทุกคน ทั้งที่อยู่ในที่นี้ก็ดี และที่ยังไม่ได้มา เป็นเรือนแสนเรือนล้านนั่น พร้อมแล้ว สำหรับการที่ จะก้าว ต่อไป สู่โลกภายนอก เพื่อนำวิชาธรรมกาย ไป เป็นที่พึ่งต่อมวลมนุษยชาติ เพราะทุกคนไม่ได้หวั่นไหว เพราะว่าข้อสอบที่สอบผ่านมานั้น มาจากทางทุกสื่อ ทุกสื่อก็ได้ออกข้อสอบกันมาอย่างรุนแรงทีเดียว แล้วก็ยัง มี หน่วยที่ไปทดสอบตามบ้านอีก ทำให้เรากลัวก็มี ทำให้เข้าใจผิดก็มี ขวางทาง กันรถไม่ให้เราเดินทางมาปฏิบัติธรรมมาบำเพ็ญบุญก็มี แต่เราก็สอบผ่าน อย่าหวั่นไหวอย่าวิตกกังวลกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ให้ฟังเหมือนเสียงสวดมนต์ ฟังแล้วทำใจให้มันสบายๆถ้าใครพร้อมที่จะฟังก็ฟังเถิด แต่ใครไม่พร้อมที่จะฟังเสียงนั้นก็อย่าไปฟัง ใครพร้อมที่จะดูก็ดูเถิด ถ้ายังไม่พร้อมที่จะไปดูก็อย่าไปดูมัน ทำหน้าที่ของเราต่อไป หน้าที่ของเรา ที่มีอยู่ คือการทำประโยชน์ตนและประโยชน์ ผู้อื่น ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ของการสร้างบารมีและการเข้าถึงธรรม จงอย่าหวั่นไหวในทุกสิ่ง ให้สังเกตดูว่าเราหวั่นไหวไหม หลับเป็นสุขไหม ฝันดีหรือเปล่า ตื่นขึ้นมาอย่างเบิกบานหรือเปล่า มโนปณิธานที่เราตั้งใจที่จะทำความดี ยังเท่าเดิมหรือยิ่งกว่าเดิม การรับประทานอาหารของเรายังมีรสชาติอร่อยดีไหม ระบบย่อยดูดซึมของเราเป็นอย่างไร เรายังออกจากบ้านด้วยเสื้อหยุด หรือ อาภรณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของการสร้างบารมีได้หรือเปล่า พระมหาสิริรยธาตุเนี่ย เรายังกล้า แขวนออกมาข้างนอกไหม เมื่อมีใครเขา ล้อเล่นเราพูดเล่นว่ายังมาวัดพระธรรมกายอีกเหรอ ยังแขวนพระมหาสิริรยธาตุอีกเหรอ หรือยังแต่งชุด นักรบกองทัพธรรมอย่างนี้อีกเหรอ ในเมื่อเขาเขย่าขวัญกันมาอย่างนั้นนะ ถ้า ลูกทุกคนไม่หวั่นไหว ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้อภัยทาน มีจิตใจที่เบิกบานอยู่เสมอ ไม่ถือโกรธ ไม่ขัดเคือง ไม่น้อยใจว่าเราทำความดีมาขนาดนี้เนี่ย ยังมี เธอเหล่านั้นทำอย่างนี้กับฉันได้เนี่ย ถ้าเราไม่หวั่นไหวไม่น้อยใจไม่ขัดเคือง ลูกพร้อมแล้วที่จะนำวิชาธรรมกายเนี่ย ขยายไปสู่ชาวโลกต่อไป ให้ชาวโลก เขาได้สมหวัง ไม่พลาดโอกาสจากการมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ ก็จะได้สมหวังดังใจ เพราะใจเขาปรารถนา อยากจะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง อยากจะหาที่พึ่งที่ระลึก ที่ยามทุกข์ก็พึ่งได้ ยามสุขก็ระลึกถึงได้ ยามมีภัยก็เป็นหลุมหลบภัยเป็นป้อมเป็นค่ายได้ แม้จะเจ็บจะป่วยไข้ก็ไม่วิตกกังวล จะตายก็เบิกบาน เหมือนดอกไม้อนันตการ ที่บานตลอดเวลาเป็นอมตะ เขาปรารถนากันอย่างนี้ บางคนปรารถนาอยากจะรู้เรื่องราวของชีวิต ว่าเกิดมาทำไม มาจากไหน อะไรคือเป้าหมายของชีวิต เขาก็จะไม่พลาดโอกาสที่ดีนี้ เมื่อลูกทุกคนพร้อม ที่จะนำวิชาธรรมกายขยายไปสู่ชาวโลก เพราะฉะนั้น สังเกตดูที่ใจของเรานะลูกนะ นั่นคือข้อสอบ อย่าไปโกรธ อย่าไปขัดเคือง อย่าไปน้อยใจท่านเหล่านั้นเลย ทุกสื่อเขาพยายามตรวจสอบออกข้อสอบเราว่าเราจะสอบผ่านไหม ถ้าเราสอบผ่าน เขาก็จะชื่นชมอนุโมทนากับเราต่อไป เพราะฉะนั้นทำใจให้ปีติเบิกบานในการสร้างคุณงามความดีกันต่อไป ไม่ว่าจะมีหน่วยไหนที่ก็จะมาทำอย่างที่กล่าวไปแล้ว ให้กลัวก็ดี ให้เข้าใจผิดก็ดี ขัดขวางก็ดี ใช้กำลังใจ ใช้สติและปัญญาอันบริสุทธิ์และมหากรุณานะลูกนะ สังฆมณฑลตอนนี้นะเดือดร้อนกันเป็นแถว นอกจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ กับการสอบอารมณ์ของสื่อมวลชนเนี่ย ที่ทำให้ ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศนั้นหวั่นไหวงอนแง่นคลอนแคลนเคลือบแคลง เพราะเขายังไม่หนักแน่นเหมือนอย่างลูกทุกคน ที่ท่านเหล่านั้นกระจายกันอยู่ทั่วประเทศ รอบๆวัดของหลวงปู่หลวงตาเราเนี่ย ทั่วประเทศเขาหวั่นไหว ทีนี้หวั่นไหวเนี่ยมันก็มีผล ทำให้ ปัจจัยอันควรแก่สมณะบริโภค บิณฑบาตก็ดี เสนาสนะจีวร ยารักษาโรค อาหารหวานข้าว ปัจจัยอะไรต่างๆเหล่านั้นนะท่านก็ขาดแคลน ท่านขาดแคลนเรามากทีเดียวทั่วประเทศ หลวงพ่อ อยากให้ลูกทุกคนเนี่ย สร้างบุญใหญ่ ทอดผ้าป่าสามัคคี บูชาธรรมหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งยามที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านอยากเลี้ยงพระเณรให้ได้ทั่วประเทศ เมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว เราก็ควรจะสืบทอดเจตนาท่าน ทำความปรารถนาของท่านให้สมหวังมันก็เป็นบุญของเรา เป็นมหาทานบารมีของเราและเราก็ได้มีโอกาสได้บูชาธรรม ตลอดจนกระทั่ง ได้มีโอกาส สร้างบุญใหญ่สนับสนุนหลวงปู่หลวงตาตามวัดวาอารามต่างๆภิกษุสามเณรทั่วประเทศ ที่ได้อุทิศตน เข้ามาในพระพุทธศาสนามาสร้างบารมีมาทำบุญใหญ่ มาทำงานที่สำคัญมากๆทั้งสงเคราะห์โลกสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ หลายๆวัดทั่วประเทศเป็นทั้งโรงเรียน บางแห่งเป็นทั้งโรงพยาบาล รักษาไข้กาย เป็นโรงพยาบาลรักษาไข้ใจ โรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค รวมทั้งโรคที่เกิดจากเชื้อกิเลส กิเลสทางใจนะท่านก็ช่วยกันเยียวยากันไป บางแห่งท่านก็เป็นตุลาการ คอยไกล่เกลี่ย ให้เกิดความสามัคคีปลองดองกัน ในหมู่เพื่อนมนุษย์ ที่ ยังมีกิเลสมีความขัดแย้งกัน ท่านช่วยดับปัญหาเหล่านั้นไป บางแห่งนะช่วยเลี้ยงลูกชาวบ้าน ที่ด้อยโอกาส เมื่อชีวิตเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีความสามารถจะดูแลหลวงปู่หลวงตาหลวงลุงหลวงพี่หลวงอาเนี่ยก็รวบรวมเอามารับผิดชอบ ดูแลกันไป ประคับประคองชีวิตกันไป จนกว่าจะตายจากกันไป หรือจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ท่านทำงานเหนื่อยยากมาก และทีนี้ ดูสิ่งที่ ถ้าเทียบเป็นค่าใช้จ่ายของชาวโลกเนี่ยคิดดูนะจ๊ะ บางวัดฉันมื้อเดียวต่อวัน บางวัดก็สองมื้อ ไม่มีน้ำปนงปนะละ มีแต่น้ำชากับน้ำเปล่า ก็กลัวคอกันไป อาหารบางแห่งเนี่ยบิณฑบาตมาเนี่ยมีแต่ข้าวอย่างเดียวนะ กับก็ไม่ค่อยมีกับก็แล้วแต่ท่านจะนึกเอา จะนึกฉันกับอะไรท่านก็นึกเอามันอยู่ในอากาศ จีวรได้ปีละชุด ที่อยู่ท่านก็ลำบากอยู่กุฏิผุผุพังพังเอียงเอียงกันไป อยู่ยาเจ็บไข้ได้ป่วย มีฉันก็ฉันไม่มีฉันก็ทนเอา ล้มหายตายจาก ทุกข์ทรมานกันก็เยอะแยะ แต่หัวใจท่านเข้มแข็งเหลือเกินเนี่ย ทำงานที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ใช่งบใช้งบประมาณของรัฐบาลเลย ใช้งบประมาณของผู้ที่มีศรัทธาเพียงเล็กน้อย ที่แบ่งปันข้าว แบ่งปัน ปัจจัยที่ เหลือบ้างเล็กน้อยเนี่ยประคับประคองชีวิตของท่านไป ทำงานอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ แล้วก็อย่าลืม เราจะเจอข้อสอบหนักยิ่งขึ้นไหม จะสอบผ่านไหม สังเกตตัวเองให้ดีนะลูกนะ ถ้าลูกทุกคนสอบผ่านไม่หวั่นไหวยิ้มแย้มแจ่มใสหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนั่งนอนยืนเดินเป็นสุขจิตใจเบิกบานชื่นบานให้อภัยทานไม่วิตกไม่กังวล ไม่ขุ่นมัวไม่ขัดเคืองไม่น้อยใจใครแช่มชื่นสร้างบารมีต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ